วันนี้เซนเซมี 3 เทคนิคที่จะทำให้คุณทำงานร่วมกับคนญี่ปุ่นได้อย่างประสบความสำเร็จมาฝากค่ะ เรามาดูกันที่เทคนิคแรก เทคนิคแรกเลยก็คือการรักษาเวลาและก็การรักษากฎระเบียบ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าจิคังโตคิโซกุโอมาโมรุจิคังโตคิโซกุโอมาโมรุจิคังก็คือเวลาคิโซกุก็คือกฎระเบียบมาโมรุก็คือการรักษาจิคังโตคิโซกุโอมาโมรุก็คือการรักษาเวลาแล้วก็การรักษากฎระเบียบนั่นเอง หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันมาเนาะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะเคร่งครัดในเรื่องของเวลาแล้วก็กฎระเบียบใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะมีวัฒนธรรมที่ปฏิบัติตามๆกัน อย่างเช่นถ้าเขามีการกำหนดกฎระเบียบอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะปฏิบัติตาม แต่ถ้าหากว่ามีคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่ปฏิบัติตามนะคะเขาก็จะมองว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่เข้ากับสังคมได้ยาก มาดูเทคนิคข้อที่2กันบ้างค่ะ เทคนิคข้อที่2ก็คือการรายงานความคืบหน้าของงานอย่างสม่ำเสมอ หรือที่เราเรียกกันว่าโฮเลนโซ โฮเลนโซนะคะไอ้คำว่าโฮนะคะโฮจะย่อมาจากโฮโคคุโฮโคคุที่แปลว่าการรายงาน ส่วนคำว่าเลน เลนนะคะจะย่อมาจากเลนละคุเลนละคุที่แปลว่าการติดต่อประสานงาน ส่วนคำว่าโซนะคะโซจะย่อมาจากโซดันโซดันที่แปลว่าการปรึกษาหารือไอโฮเลนโซเนี่ยถือว่าเป็นหลักสำคัญมากในการทำงานร่วมกับคนญี่ปุ่นนะก็เขาก็จะมีการโฮโคคุก็คือรายงานความคืบหน้าของงานอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีการเลนละคุก็คือติดต่อประสานงานกับฝ่ายอื่นๆนะคะเพื่อที่จะให้งานประสบความสำเร็จแล้วก็คืบหน้า แล้วก็จะมีโซดันโซดันก็คือปรึกษาหารือเพื่อที่จะหาแนวทางในการร่วมกันแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที สรุปคร่าวๆก็คือนิสัยการทำงานของคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่อะเขาจะชอบทำงานเป็นทีมมากกว่าตัวใครตัวมันมากกว่าต่างคนต่างทำเทคนิคข้อที่3ก็คือการสื่อสารโดยใช้ภาษาญี่ปุ่นนิฮงโกเดคอมมิวนิเคชันก็คือการสื่อสารโดยใช้ภาษาญี่ปุ่น ถ้าคุณเข้าใจวัฒนธรรมการทำงานของคนญี่ปุ่น แล้วคุณยังได้ภาษาญี่ปุ่น คุณยังพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยเนี่ย ก็จะทำให้การทำงานของคุณเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมา ส่วนตัวเองเนี่ยก็ทำงานเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นมาหลายปี ก็จะมีการแปลบทสนทนาระหว่างคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อย ก็เห็นคนไทยหลายๆคนนะคะที่ทำงานเก่งมาก ทำงานไวมาก แล้วก็ทุ่มเทให้กับการทำงานมาก แต่ก็ยังไม่ปังเท่าที่ควร เพราะว่าติดอยู่อย่างเดียวก็คือพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้อย่างเดียวเลย เห็นแล้วแบบเสียดายแทนอะกับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือทำงานกลางๆก็ไม่ได้เก่งมาก แต่เขาดันพูดภาษาญี่ปุ่นได้ จากที่ทำงานกลางๆ แต่บวกกับพูดภาษาญี่ปุ่นได้ปุ๊บกลายเป็นเขาโดดเด่นขึ้นมาทันที เพียงเพราะว่าพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ คือพอเห็นแบบนี้แล้วแบบเสียดายแทนในคนที่ทำงานเก่งๆ ในคนที่ทำงานไวแล้วก็ทุ่มเทมากเลย ก็ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่ทำงานอยู่ที่บริษัทญี่ปุ่น แล้วยังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ แล้วคุณอยากจะนำภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไปพูดในการทำงานโดยเฉพาะเนี่ย ตอนนี้เซนเซก็มีคอร์สออนไลน์มาแนะนำค่ะ ชื่อคอร์ส Japanese at Work หรือภาษาญี่ปุ่นในการทำงาน ซึ่งคอร์สนี้นะคะก็จะเน้นภาษาญี่ปุ่นที่ใช้บ่อยในการทำงานมาให้โดยเฉพาะเลย ในคอร์สก็จะมีตัวอย่างคำศัพท์ ตัวอย่างสถานการณ์ ตัวอย่างประโยคต่างๆ ที่ใช้บ่อยมาให้ และสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นเลยนะก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าในคอร์สนี้เนี่ยเราจะมีคำอ่านให้ ตอนนี้ราคาปกติอยู่ที่ 9,900 บาท แต่พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ ก็จะให้ราคาพิเศษไปเลย อยู่ที่ 5,900 บาท 5,900 บาท จากราคาเต็ม 9,900 บาท ราคาโปรโมชั่นนี้จะจำกัดเวลาภายในวันที่ 7 มิถุนายนเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะเป็นราคาปกติค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ติดต่อมาได้ทาง inbox ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ じゃあまたね。